ดังดังปังปังรวยรวย แล้วคนแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น อันนี้ลงคลิปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ J O Official ดังดังปังปังรวยรวย บรรยากาศนะครับหลังจากที่ ทุกคนนะครับเข้าเรียนคอร์สกับผมครับวันนี้รู้สึกดีใจมาก ตื้นตันใจมากครับ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับ โอ้โหเป็นเวลาที่สุดยอดมากวันนี้นักเรียน เก้าสิบแปด คนนะครับแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงฝากถึงแฟนๆหมอลำครับ ช่วยกัน subscribe นะครับ YouTube นะครับที่ลงท้ายด้วย เจ โอ หนึ่ง Official นะครับ ซึ่งก้อนนั้นนี่ก็จะเป็นซีของแต่ละคนนะครับ เรามาถามความรู้สึกมาดูหน้าตาของแต่ละคนนะครับ นี่วันนี้ดีใจมากครับเก้าสิบแปดคนนะครับบางคนกลับก่อนนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอ็ม บี เอ นะครับ นี่เลยครับสุดยอดมากเลยนะครับ คนนี้สมมุติว่าซื้อช่อง YouTube คนนี้ก็จะเป็นกัต เจ โอ หนึ่ง Official คูลี เจ โอ หนึ่ง Official นะครับ คนนี้ก็จะเป็น พี่ อ๋อชื่อชื่ออะไรฮะ อ่ากุหลาบ เจ โอ หนึ่ง Official นี่นะครับ แต่ละคนนะครับพี่น้องครับนี่มีนะฮะ สุดยอดมากครับวันนี้นะครับ ทั้งกำลังใจทั้งวิทยากร นะครับ ดีใจครับเป็นครั้งแรกนะครับ นี่โอ้เราอยู่กันจาก สี่โมงเช้าครับ จนฮอด
มาจะแปดโมง
หลายคนมาแต่แปดโมงครับ จนถึง สองทุ่ม นะครับ แล้วแต่ละคนนะครับ หลาย ๆ คนเป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของบริษัท นะครับ เป็น ซี อี โอ เป็น ซี อี โอ หลาย ๆ นะครับ หลาย ๆ บริษัทเลยนะครับนี่ยกตัวอย่างเช่น อย่างพี่แอนนะครับ แล้วก็ทั้งสองทั้งสามพี่เลยนะครับ ตรงดิ่งมาจากกรุงเทพด้วยนะครับ อันนี้แอน เจ โอ หนึ่ง Official นะครับ นี่สุดยอดมากเลยครับ เราอยู่ด้วยกัน โอ้โห อบอุ่นมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe นี่คือครอบครัวเรานะครับ นี่คือครอบครัวเพชรบ้านแพง แต่ว่าอยู่ในอีก อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเปรียบเทียบคืออาณาจักร อันนี้คืออาณาจักรก็คืออาณาสมาชิกสาวน้อยแพงที่เป็นศิลปินที่เป็นนักแสดง แต่อันนี้ก็คือ คนในครอบครัวเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกัน เอฟ ซี ผมเรียกสม่ำเสมอคือกันว่าเป็นคนในครอบครัวกัน ฉะนั้นคือ เก้าสิบแปด คนนะครับ พี่น้องต้องต้อนรับ เก้าสิบแปด คนนะครับ ที่ลงท้ายด้วย เจ โอ หนึ่ง Official นะครับ สุดยอดมากครับมาฝั่งนี้บ้างครับนี่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนี่หลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดอ่าอย่างคุณแม่มาจากจังหวัดไหนนะครับ
กรุงเทพค่ะ
เมซิลมาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพมีใครนอกเหนือจากกรุงเทพหรือไกลๆแบบกรุงเทพมีมาจากไหนบ้าง ชลบุรี
สปปลาว
ระยอง
ระยอง
สปปลาว อันนี้จากไหนฮะ ระยอง ไหนอีกฮะภาคภาคอื่นนอกจากอีสาน
กาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรี
เพชรบูรณ์ค่ะ
ราชบุรีเพชรบูรณ์
ค่ะ
นครปฐมจังหวัดไหนอีกครับนอกเหนือจากขอนแก่นสารคาม
อืม
อุดรใกล้ๆนี่ครับ โอ้
โคราช
โอ้ โคราชโอ้พี่แสบมาจากโคราช มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับบอถ้าอยากถามนะครับถ้าถามแล้วมันเง่าวะอืมแบบ แบบถามตรงๆถามจริงๆครับนี่ความประทับใจเจ้าหน่อยไหมครับ
เบิร์ดเทียบ
สุดๆเลยค่ะสุดๆเลย
เบิร์ดเทียบ
เป็นครั้งแรกไม่ใช่อวยกันนะ
ไม่ได้อวย
ออกกล้องไม่ใช่อวยกันนะ
อืม อวยจังได้บุดดี
อันนี้สอนวันนี้ไม่ใช่เฉพาะเราถิงวันนี้เลยนะฮะไม่ใช่เพราะพูดวันนี้แล้วจบวันนี้ไม่ใช่นะครับเราดูแลหลังการสอนอีกนะครับแล้วเราก็จะมีกลุ่มขึ้นมา พี่น้องเมืองนาเศรษฐีนะครับดูหน้าเศรษฐีแต่ละคนไว้นะครับว่าที่เศรษฐีคนใหม่ครับ
รวยแล้วรวยอีกค่ะ
นี่ ผมเชื่อมั่นเลยเลยว่า หนึ่งในเก้าสิบแปดคนนี้หรือห้าในเก้าสิบแปดหรือสิบในเก้าสิบแปดคนนี้ต้องมีคนโผล่ขึ้นมา ต้องมีคนที่โผล่ขึ้นมาแล้วมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หลักแสน
เอาละเดือนละหมื่นห้าก็เอาดอกบ่ตี
หนูเอาสองหมื่น
ต้องมี นะครับฉะนั้นสำคัญก็คือเขาทำได้
เราทำได้
เขาทำได้
เราทำได้
เขาทำได้
เราทำได้
ครับนั่นคือความ สม่ำเสมอความต่อเนื่อง นะครับที่ขาดว่าอะไรก็คือตัดคำว่า อายออกแล้วก็ต้องเชื่อมั่นใน
เอง
เอาสู้ๆซะนะ
นะครับลงท้ายด้วย เจโอหนึ่ง
เจโอหนึ่ง
Official ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแฟนๆฝากกด
Official
subscribe น้ำกันก็แล้วกันเนาะครับ นะครับดีใจมากนะครับตอนนี้เห็นป่ะครับนี่เริ่มทำงานเลยดินี่
ดูสก่อนดูสก่อน
ดูซะก่อนดูซะก่อน
โอ้นี่เห็นไหมครับนี่เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับนี่โอ้โหเมืองว่าที่เศรษฐีคนใหม่อีกเจ้าน้อยกับสิได้รายงานเขาว่าโทรหากันนี่เธอ
เอาซะหน่อย
อันอันเพื่อนร่วมรุ่นเนาะอันนี้คือเพื่อนร่วมรุ่น เงินเธอเขาไปเนาะ เดือนนี้เธอได้เท่าไหร่
มันจะได้จัดงานรุ่นตัวเนี่ย
แม่นจ้ะ ประธานรุ่นซีเมนต์ผู้นี้เหรอวะ เออ
โอ้มีประธานรุ่นอีกทีเดียวเนี่ย
เอ้ยต้องเลือก บอสคะไม่เลือกประธานรุ่นเหรอคะ
อะไรนะครับ
ประธานรุ่น
เอาไหมเอาไหม
เอาดิ
เอาบ่
เอาดิ
ไอ้ไหมประธานรุ่นใช่ไหมครับ
ใช่
เพื่อไปว่า ไปงานจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นำโดยท่านประธานเป็นบ่เพื่อจะดูแลลูกทีมเป็นบ่ถือธงน้ำหนาที่เห็นบ่
แมนจ้ะ แมน เห็นด้วยค่ะ
เออเอาเราจะเลือกใครหรือใครอายุเยอะอาวุโส ที่สุด
เอาหน้าตาลอยๆแบบนี้ค่ะเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ใครเห็นด้วยกับครูน้อยยกมือครับ
เย้ มติมติ
ครูน้อยครับเป็นมติของ
คนคิงลุกครับ
เป็นมติของทุกๆคนครับครูน้อยครับ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดี ยินดี
อ้าว
ยิน
เอา
ยินดูเอา
ฟังความคิดเห็น
เป็นยิน
ยินดู ยินยินดีครับ ยินดียินดีอย่างยิ่งนะครับ เต็มใจที่จะช่วยเหลือกันเบื้องหลังทุกอย่างนะครับ เราก็สืบสานกันต่อช่วยกันครับ ขยันรักกันนะครับ แบ่งปันคือสุดยอดครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
สามัคคีกันครับ
ครับแล้วสำคัญท่านเลือกประธานคือตาถึงมากๆเลยเพราะว่าท่านประธานเอาตรงๆว่ามีความรู้เกี่ยวกับโซเชียลแล้วนะครับมี
ยินดีครับ
แอปน้ำเงินเป็นของตัวเองมีแอปแดงเป็นของตัวเองมี YouTube เป็นช่องของตัวเอง
ครับ
ชื่อ YouTube ช่อง
ครูน้อยแฟมิลี่ครับ
แล้วคุณจะเปลี่ยนไหมครับท่านประธาน
ผมทำช่องใหม่ขึ้นมาเลยครับ
ว้าวชื่อใหม่ชื่อช่อง
ครูน้อย เจ โอ หนึ่ง Official ผมลงช็อตแรกไปแล้วนะครับช็อตที่บอสโจไปเกือบตาแตกนะครับ
มา
ผมลงไปแล้วนะครับ
ว่าโจลงคุบคุบมันมันเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์ เออ
คลิปคุบหนูครับ
เออฉะนั้นแล้วนะครับอันดับแรกนะครับสมมุติว่าในกลุ่มเราอะไรยังไงต้องฝากไว้ท่านประธานนะครับท่านประธานอันนี้เราตั้งกันขึ้นมานะครับตั้งกันขึ้นมาแล้วขอให้ท่านประธานทำหน้าที่ดูแลลูกเต้าดูแลน้องนุ่งดูแลทีมงานเราให้ฮักกัน
ได้ครับได้ครับ ช่วยกันกดติดตามให้ทุกคนนะครับ
สามัคคีกัน นะครับผมก็มีหน้าที่ นะครับที่จะนะครับดูแล support ทุกๆคนแล้วเราหวังว่าเรา support ซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่ครับดีมาก
แต่ว่าขอฮักกันแพ้กันเราจะยืมเงินกันเด้อ เอาจริงๆตัวว่าพอต่อไปมันบ่สิบ่มีการยืมเงินกันเด้เพราะว่าต่อไปเงินกันสิ
เพราะมันจะเศรษฐีดิ
ต่างรวยค่ะต่างคนต่างรวย
เขาเริ่มกันทุกผู้ทุกคนนะ เออ เพราะว่าต่อไปกันสิรวยรวยดังดังปังปังนี่นะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับเออเดินทางกลับบ้านโดยสุขภาพเดี๋ยววันนี้เราจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารอีกหนึ่งมื้อ
อยู่ดีมีแห้งเด้อท่านประธาน
ข้าวต้มขอบคุณครับบ๊ายบาย